ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวัน 11 สิงหา นะฮะ 2564 นะครับก็เปรียบเสมือนใกล้วันแม่คือวันพรุ่งนี้วันแม่นะครับที่วันนี้ได้นำข้าวสาร 12 กระสอบข้าวหมกไก่ 300 ชุดนะฮะน้ำ 60 แพ็คนะฮะแล้วก็ปัจจัยบางส่วนนะครับมอบให้กับมหาจุฬานะฮะเพราะว่าถือว่ามาทำบุญเสริมบารมี นะเสริมบารมีให้กับชาวโลกนะให้กับชาวพุทธนะฮะให้กับมหาจุฬาของเรานะครับเพราะว่า โรคภัยนะฮะที่มาก็คือโควิดนะฮะก็เราต้องสละนะฮะสละบางทุกสิ่งทุกอย่างของเรานะที่พอจะทำได้นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีแล้วก็ขอนำสิ่งนะ ของที่มาบริจาควันนี้นะฮะก็ บุญกุศลนี้ก็ขอให้ทั้งมหาจุฬาได้รับกุศลในครั้งนี้ไปนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ขออนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพทุกๆคณะที่มีศรัทธาได้มาถวายความอุปถัมภ์ด้านภัตตาหารแด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาจุฬาในวันนี้เฉพาะวันนี้คณะที่หนึ่งคณะนิสิตปริญญาโทรุ่นที่7ปริญญาเอกรุ่นที่9สาขาวิชาพุทธจิตวิทยาโดย ท่านผู้อำนวยการหลักสูตรรองศาสตราจารย์ดร.ศิริวัฒน์ศรีเครือดงและอาจารย์ประจำหลักสูตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กมลาศภูวชนาธิพงศ์วันนี้พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิชาพุทธจิตวิทยาวันนี้นำข้าวสารจำนวน12กระสอบข้าวหมกไก่สยามจำนวน300ชุดและขนมเทียน200ลูกมาถวายพระสงฆ์ พร้อมกันนั้นก็ถวายน้ำดื่ม72โหลเป็นจำนวน876ขวด ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารส่วนหนึ่งซึ่งอยู่ ในซองปัจจัยแล้วก็ถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ที่มาร่วมรับ วัตถุดิบข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งภัตตาหารในวันนี้ด้วย อันนี้เป็นคณะที่หนึ่งคณะที่สองคือคณะคุณประถมเข็มทองใหญ่ คุณกฤตภักดิ์หัตถลีละหาพร้อมด้วยครอบครัวกลุ่มพุทธ ธรรมนำชัย TMB ธนชาติ วันนี้นำกระชาย ยากระชายขาวเป็นแคปซูลจำนวน200ขวดและมีกรอบ78กล่องทำบุญเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันแม่ แห่งชาติ คณะที่3เป็นคณะของคุณบุภาทิมถาวร คุณบุภาทิมถาวรนั้นถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทขออนุโมทนาบุญ ทำบุญเนื่องในโอกาสพิเศษถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องใน วันแม่แห่งชาติเช่นเดียวกัน คณะที่4เป็นคณะของนางสมบัติชัยกุล ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 3,000 บาท ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติ คณะที่5เป็นคณะของคุณสิรินันท์เอี่ยมประภา ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติ บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทและคณะที่6เป็นคณะของคุณอัครชาติอิสรศักดิ์ณอยุธยาคุณฉัตรทิพย์ พึ่งปรีดาถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน500 บาท ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติเช่นเดียวกันนะอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ ทุกๆคณะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการถวายความอุปถัมภ์แด่พระสงฆ์จากนี้ไปชวนเชิญทุกท่านได้ รับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีนะกรวดน้ำ รับพรอุทิศส่วนกุศลและตั้งจิตปรารถนาให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและในขณะเดียวกันก็ แผ่บุญบารมีให้กับสรรพสัตว์เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกให้มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกัน
สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญประชาชนคนไทยและพี่น้องทุกๆท่านนะคะ มาร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งและปัจจัยต่างๆ ได้ที่มจรวังน้อยแห่งนี้นะคะ จากที่ดิฉันได้เดินสำรวจในส่วนของโรงพยาบาลสนาม และพระภิกษุสงฆ์หลายท่าน ต้องยอมรับจริงๆค่ะ ว่ายังมี ผู้ป่วยและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออีกอย่างมากเลยนะคะ ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านนะคะ มาร่วมกันบริจาคที่มจร ที่วังน้อยแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา